ตอนที่หนึ่งจุดเริ่มต้นของความคลั่งรัก ฝนตกโปรยปรายลงบนโรงแรมหรูใจกลางกรุง ซึ่งเต็มไปด้วยเกียรติยศและความตึงเครียด ซินดี้ สาวสวยที่มั่นใจและเด็ดเดี่ยวกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแขกมากมายในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความปวดร้าวที่ซ่อนลึก วันนี้ไม่ใช่แค่วันแต่งงานธรรมดา เพราะการนัดหมายนี้ซ่อนความลับแห่งเงามืดไว้มากกว่าที่ใครคิด ซินดี้ ขอโทษจริง ๆ ที่ต้องให้เธอเจอแบบนี้ เสียงเบาแต่หนักแน่นของสาวใช้คนสนิท ดังก้องในความทรงจำ ซินดี้ไม่ตอบ แต่สายตาแหลมคมแสดงออกถึงความไม่ยอมแพ้ ความเงียบงันของห้องประชุมใหญ่ แตกขึ้นด้วยเสียงประตูที่เปิดออกอย่างแรง ไอเซน มาเฟียหนุ่มปริศนาปรากฏตัว ท่าทางหยิ่งยโส และแววตาดุดันที่เต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ แฝงไว้ด้วยบาดแผลในใจ ทำให้ทุกคนชะงัก เขายืนอยู่ตรงหน้าเครื่องบันทึกภาพ และสายตาทุกคู่จับจ้อง เขาพึมพำด้วยเสียงเย็นชา ซินดี้ แต่งกับฉัน หรือฉันจะทำให้ทุกอย่างของผู้ชายคนนี้หายไปจากโลกนี้ ทุกคนตกตะลึง ความกลัวทอดเงาออกมาจากทุกมุมห้อง ทว่าซินดี้กลับยืดตัวอย่างมั่นคง หันกลับไปสบตาไอเซนด้วยประกายไฟแห่งความท้าทาย ถ้าคิดว่าทำแบบนั้นได้ งั้นแต่งกันเลย เธอกล่าวอย่างไม่กลัว ความตึงเครียดในอากาศเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ด้วยปฏิกิริยาอันหลายหลาย ครอบครัวทั้งฝ่ายหญิงหดหู่ ในขณะที่คู่หมั้นของซินดี้ยืนช็อกจนแทบล้มลง ไอเซนยิ้มมุมปากอย่างคนที่ได้เริ่มต้นเกมของตัวเอง บทสนทนาระหว่างสองฝ่ายเริ่มก่อตัวขึ้น คล้ายกับเกมจิตวิทยาที่ต้องวัดใจ ภาพละมุนของแสงไฟในห้องที่ส่องเพียงจุดทำให้สายตาของสองคนนี้ยิ่งดูเข้มข้นและเปราะบางในเวลาเดียวกัน สายฝนยังคงโปรยปรายอยู่นอกหน้าต่างช้าๆ ประกอบกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงทำให้สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะค้างคาอยู่บนเส้นด้าย ทุกอย่างยังไม่สิ้นสุด ซินดี้รู้ดีว่านี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมอำนาจ ความรัก และความเจ็บปวดที่มากกว่าการแต่งงานธรรมดา และเธอต้องเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะมัน สายฝนยังคงโปรยปรายอย่างอ้อยอิง สร้างสีเทาอมฟ้าที่นวลนุ่มให้กับบรรยากาศในห้องประชุมใหญ่ เงาไฟที่ส่องสลัว กระทบตาไอเซนและซินดี้ราวกับแสงของโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ซินดี้หันกลับมามองหน้าครอบครัวของตนเอง ที่ริมฝีปากยังสั่นระริก กับความเจ็บปวดและความกลัวในใจนั้น เธอกระพริบตาช้าๆ ก่อนจะเบียดมุมปากเป็นรอยยิ้มบาง เธอรู้ดีว่าครอบครัวเป็นดาบสองคมที่คอยจ้องเล่นงานเธอในสนามนี้ แต่หัวใจที่รู้สึกเจ็บปวด กลับแข็งแกร่งและเย็นชาเหมือนกันกับดวงตาของไอเซนที่ไม่เคยวางตาจากเธอ นาทีนี้ทุกเสียงในห้องตกอยู่ในภาวะที่เต็มไปด้วยความเงียบ แต่มีความหนักแน่นในความรู้สึกที่อัดแน่น ฝ่ามือซินดี้ที่กำแน่นอยู่ใต้กระโปรงเจ้าสาว สะท้อนถึงความลังเลที่แฝงไว้กับความกล้าหาญที่เธอแสร้งทำเป็นแข็งแรง ไอเซน เธอ เบาๆ เสียงที่แหบพร่าเพราะอารมณ์ล้น มองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปแล้ว มันเกี่ยวข้องกับคนที่เรารัก คนที่เราเลือกจะปกป้อง ไอเซนยกยิ้มอย่างรู้ทัน จังหวะนั้นเขาเดินเข้าใกล้ ประกายไฟในดวงตานั้น แฝงความโกรธที่ร้อนแรง และความคิดลึกซึ้งที่ไม่มีคำพูดใดจะบอกได้ ซินดี้ เธอคิดว่าเกมนี้มันง่ายไหม เกมที่ทำลายทุกสิ่งที่เขามี และทำลายครอบครัวของเธอ น้ำเสียงของเขาค่อยๆเบาลง เสียงฝนที่ตกหนักขึ้น พร้อมกับเสียงหัวใจ บางครั้งที่กระทบจังหวะกับเสียงฝน สร้างบรรยากาศที่เหมือนโลกสองใบกำลังชนกัน แต่ถ้ามันวัดกันที่ใจ ฉันไม่แพ้ใคร ซินดี้ยืนหยัดไร้การสั่นไหว แม้สายน้ำตาจะคลอเบ้าอยู่ เขาทั้งสองจ้องมองกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ๆ สายตาที่สามารถสื่อสารความเจ็บปวด ความเศร้า และความตั้งใจอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองรู้ดีว่าฝั่งไหนคือแรงขับเคลื่อนของอีกฝ่าย ก่อนที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ราวกับโลกภายนอกกำลังแทรกซึมเข้ามาในวงวัฏจรนี้ ซินดี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นอย่างช้าๆ และเสียงปลายนิ้วของเธอที่สัมผัสจอ พลิกฟ้องข้อความที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ จดหมายลับที่เปิดเผยถึงอดีตที่เธอเพิ่งรู้ รายละเอียดของความลับครอบครัวที่ถูกซ่อนเร้นมายาวนาน และความจริงที่ทำให้สถานะการแต่งงานครั้งนี้ กลายเป็นการต่อสู้ที่มากกว่านั้น ข้อความนั้นบ่งบอกว่าคนที่เธอเคยเชื่อใจมีสายสัมพันธ์กับศัตรูของไอเซนมาตั้งแต่แรก เผยให้เห็นแผนการที่ซับซ้อน และเรื่องราวแผนลับของอดีตที่กำลังคืบคลานเข้ามาสู่ปัจจุบัน ซินดี้กลั้นหายใจ น้ำตาและความเจ็บปวดชนกันในหัวใจ ขณะที่ไอเซนมองรอยน้ำตาที่ไหลรินลงแก้มเธออย่างเงียบๆ ความหวั่นไหวที่เขาไม่เคยแสดงออกได้เผยออกทางสายตา เธอไม่ใช่แค่คู่แข่งของฉัน เธอคือคลื่นที่ฉันต้องโต้คลื่นให้ได้ ไอเซนพูดเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นด้วยความเข้าใจผิดที่เริ่มก่อตัวขึ้น ทั้งสองกำลังกลายเป็นทั้งคู่รักและศัตรูที่เต็มไปด้วยความลับที่บิดเบี้ยว ซินดี้เริ่มรู้สึกถึงความเปราะบางของตัวเองในแง่มุมที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน และแม้ว่าเธอจะกล้าหาญเพียงใด แต่ความกลัวที่ลอยขึ้นมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ก็เป็นเส้นด้ายบางๆ ที่กำลังถูกดึงอย่างไม่มีวันหยุด ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเดินผ่านแดนหินของความรัก การทรยศ ความลับ และครอบครัว เธอหยิบรูปถ่ายเก่าที่เจอในกระเป๋าเครื่องประดับเล็กๆ ภาพถ่ายของคนที่รักอย่างสุดหัวใจ และภาพของแม่ผู้ซึ่งเหมือนจะมีความลับอีกหลายอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ซินดี้หายใจลึกและตัดสินใจ ถ้าเธอจะแข็งขัน เธอต้องรู้จักหัวใจตัวเองก่อน ฉากจบที่หน้าต่างห้องประชุมที่มองเห็นสายฝนกระทบพื้น ดวงตาทั้งสองคู่ยังคงลอยอยู่กลางความเงียบงัน แต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยพายุที่รอคอยการระเบิดออกมาอย่างรุนแรง ข้อความจบที่ไม่ใช่เพียงแค่คำขู่ แต่นำไปสู่บทใหม่ของเกมฝังลึกที่ไม่มีใครคาดคิด และในความมืดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น พร้อมกับภาพความทรงจำย้อนหลัง ที่ซ้อนทับ เด็กสาวคนหนึ่งในบ้านหลังเก่ากำลังร้องไห้กับจดหมายลับฉบับหนึ่งที่แม่ของเธอไม่เคยบอก นี่คือจุดเริ่มต้นของความลับที่ใหญ่กว่าความรักและแค้น ซึ่งกำลังรอวันที่จะเผยออกมาให้โลกต้องจารึก ข้อความจบที่ไม่ใช่เพียงแค่คำขู่ แต่นำไปสู่บทใหม่ของเกมฝังลึกที่ไม่มีใครคาดคิด และในความมืดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์อีกเครื่องดังขึ้น พร้อมกับภาพความทรงจำย้อนหลัง ที่ซ้อนทับ เด็กสาวคนหนึ่งในบ้านหลังเก่ากำลังร้องไห้กับจดหมายลับฉบับหนึ่งที่แม่ของเธอไม่เคยบอก นี่คือจุดเริ่มต้นของความลับที่ใหญ่กว่าความรักและแค้น ซึ่งกำลังรอวันที่จะเผยออกมาให้โลกต้องจารึก